ป่าทำไมไม่มี790ตัววะ
อยู่ข้างหลังไงตัวหนึ่ง
เออใช่ใช่เฮ้ยชอบกินกุหลาบ
ใช่ โอ้ยรอนานแล้วไวนิดนึง
เอาไป
โอ้ยไม่เอาให้เสื้อเขามาให้ดีๆ
เอา ค่ะ
ขอบใจ
กระจกพิเศษบอกข้าเถิดใครหล่อลัดในปัตตภี
กระจกบอกทีใครเป็นปลาจวด
เฮ้ยลูกล้อเป็นเจ้าของเองหรือไง
อ้วนยังส่งข้าวตอนเย็นอยู่อีกเหรอ
ใครสั่งผมก็ทำอะครับผม เคยได้ยินไหมไม่เรื่องงานไม่ยากจนอะ
อ๋อทำมาหากินก็ดีแล้วขากลับอย่าลืมซื้อขนมมันนะ
ขากลับซื้อขนมกินหน่อยเด็ก
กินอะไรอ่ะ
จุบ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 
เออโอเคได้อยู่วันนี้คนสั่งข้าวหลายกล่อง ส่งข้าวครูที่โรงเรียนเสร็จแล้ว เจ้านี่สนใจแต่อมยิ้ม
ผมมากับคุณก็ต้องได้กินมั่งดี
โอ้โห มันซื้ออมยิ้มมาด้วย แต่จะเอาอันไหนไปหลอกมันอ่ะ โกโกวาก็หมดกระแสไปแล้ว ปลาจวดละกัน แปลงร่าง
หน้าฉันหาไหมท่านผู้ชม
ไม่รีบกลับบ้านหรอเจ้าชาย
โอ้ยอากาศตอนเย็นมันสดชื่นต้องสูดออกซิเจนให้มันเข้าเต็มปอด
สดชื่นแน่ปลาจวดขอกินหน่อย
ชายกลับบ้านเถอะไปดูการ์ตูนห้องนาย
โอ้ยอากาศบริสุทธิ์นานๆจะมีที
ใช่ใช
เห็นไหมเพื่อนยังบอกเลย
่
ชายมีตัวอะไรอยู่หลังนาย
เอาไปหลอกเด็กคือไปปลากระโดดขึ้นมาบนบกไง
ใช่
มีที่ไหนปลากระโดดขึ้นมาบนดินไงอยากเห็นกัน เออนี่ไงมีแล้ว โอ้ย อ้วนปลากระโดดขึ้นมาบนดินแล้ว
บอกแล้วไง
เอ้ยลบหลู่เหรอคิดว่าปลาอย่างฉันจะกระโดดขึ้นมาบนบกไม่ได้หรือไง
คุณขึ้นมาทำอะไร
อยากกินอมยิ้ม
นี่ผม
แบ่งหน่อยสิ
ชายให้เขาไปสักอันหนึ่งสิ
เอ็งรู้ไหมปลาจวดชอบกินอะไร
ชอบกินอะไรขนมปังเหรอ
ไม่ใช่เว้ยชอบกินคน
กินผมเลยชอบกินข้าวหลาม
ใช่
ยังว่าช่วยใหญ่ด้วย
เพื่อนเองไม่อยู่แล้ว
อ้าว
ยังไงจะให้กินอมยิ้มหรือเองจะโดนกิน
ให้หาแผ่นเดียว
เฮ้ยไม่พอเอามาทั้งหมด
ให้หมดแล้วผมกินอะไร
หรือเองจะโดนกิน
นี่ครับสามัน
ขอบใจวันหลังอย่ามาเดินเพ่นพ่านแถวนี้
คุณคิดว่าวันนี้ได้ไง
ปีนบันได
แต่นี้ไม่มีบันได
เฮ้ยอย่าถามเยอะเตรียมคำตอบมาแค่นี้แล้วทำไมเองยังไม่วิ่งอ่ะไม่กลัวถูกฆ่ากินหรือ
อ้าวผมลืมว่าจะใช้ด้วย
ปลาจวดกินอมยิ้มก่อน มี3อันกินให้ฟันผุแล้วเว้ยทีนี้น้องๆกินเสร็จแล้วอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะคะ วันนี้เจ๊ขิงบินเดี่ยวยังกินลูกอมไม่อิ่มเลย
นี่เองจะไปไหนอ่ะ
ขนมปังหมดอายุจะเอามาให้ปลา หรือเองจะกิน
ไม่กินหรอก หิวหนมอ่ะกี้อยากกินอมยิ้ม
เออเดี๋ยวซื้อให้แพ็คนึง
วันนี้ปลาจวดโชคดีจังเลยได้กินแต่อมยิ้ม
อย่างนี้ต้องย่องอย่าให้มันได้ยิน เห็นไหมคนให้อาหารปลาเต็มเลยไปเร็ว
ไปแล้วก็ขี่เครื่องบินเด็ก
โอ้ยหยุดตลกก่อนได้ไหม ปลาจวดต้องพรางตัวสีเขียวทั้งตัวนะเว้ย อย่างเนี้ยนะครับท่านผู้ชม
ปุกกี้รู้ไหมว่าปลาในเนี้ยมันมี789 ตัว
เอ็งนับต้นไหน
เออก็มั่วๆไปเถอะ ถุงนิดเดียวมันจะอิ่มเหรอ
โอ้ยอยู่ที่จิตไว้จิตใจอะจิตใจ
นี่มันปลากระพงเหรอ
โอ้ยเกิดมาไม่เคยรู้จักปลาแล้วไงเนี่ยมันปลาสวาย ส่วนเองอะปลาทอง
กินเลยเจ้าโล
กินเลยเจ้าโล
โอ้ยกี้ขนมปังมันหมดอายุแล้วเดี๋ยวมันเข้าปากเล่นไม่รู้เรื่องเลย ปลามี789 ตัว นกมันบินหนีอะไรอ่ะ
หนีเองอะแหละพูดมาก
ปลาทำไมไม่มี790 ตัววะ
อยู่ข้างหลังไงตัวหนึ่ง
เออใช่ใช่เฮ้ย กี้ปลามันมี790 ตัว
โอ้ยมี789มาจากไหนอีกตัวหนึ่งอะ มันกระโดดขึ้นมาอีกหนึ่งตัวหรือไง
ใช่อยู่ข้างหลังฉัน
ได้ค่ะว่าเองจะไปซื้อลูกอมเหรอ
ยังไม่ได้ซื้อเลย
งั้นเองไปซื้อมาไม่อย่างนั้นเพื่อนเองโดนกินแน่
เฮ้ยเราหนีปลาจวดพ้นยังอะ
เออหนีพ้นยังอะ
ยัง
เออใช่ยังเฮ้ย
พวกเองจะหนีไปไหนรับปากว่าจะซื้อก็ต้องซื้อดิ
จ้าเองไปรับปากเขาเหรอจ้า
ไปเข้าไปซื้อค่ะรอตรงนี้
เราจำเป็นต้องซื้อให้มันเหรอ
ใช่ต้องมีสัจจะเว้ยรับปากใครไปแล้วอ่ะ
แต่มันเงินกี้อ่ะแล้วกี้ไม่ได้กิน
โอ้ยมีสัจจะดิคนเราอ่ะ
โอ้ยรอนานแล้วไวนิดนึง
เอาไป
โอ้ยไม่เอาให้เสื้อเขามาให้ดีๆ
เอ้า นี่ค่ะ
ขอบใจ อร่อยไหม
ไม่รู้ดิ ลองกินดู
เฮ้ย พูดไม่เพราะ พูดใหม่
ลองกินดูค่ะ
ก็พูดกับเขาดีๆสิ เสียเวลาเนี่ย
ค่ะ พี่จวด เชิญรับไปชิมรับประทานให้อร่อยนะคะ พี่จวด
เออดี เวลาพูดอะพูดกับพี่ดีๆนะ เพราะพี่คือพี่จวด ไปละ
จ้า
เหม็นที่หน้า
ลูกอมเขา
ไม่เป็นไร ดีกว่าเราโดนกิน
มันกินเราได้เหรอ
กินได้ดิ
หน้าตามันซื่อบิ้วขนาดนั้นนะจะกินเราได้เหรอ
เอ็งว่าใคร
ขอโทษครับ
แล้วไป
โอ้ยมันไม่มีหรอกปลาที่ไหนแย่งอมยิ้มคน
มีจริงนะเว้ย
เดี๋ยวรอดูกระจกส่องกรรมก็รู้ อะไร เออ ก็บอกเดี๋ยวรอดู จริงเหรอเจ้าอ้วน
จริง เรื่องนี้ยืนยันได้เพราะวิ่งหนีมาด้วยกัน แต่อาจจะวิ่งก่อนไปนิดนึง
เป็นฉันฉันก็ทิ้ง มีงอนมีงอน
อ้วน มีปลาตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา ปลาตัวนั้นชื่อปลาจวดยังไงล่ะ
โอ้ยมันว่ายน้ำมาที่ไหนล่ะ มันมาแย่งขนมเรา
อ้วนกระจกมีปะ
ปะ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 
อยากรู้ว่าใครมาแกล้ง
แกล้ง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 
เฮ้ย จะเอ็กโคทำไมอะ
ไม่เอโซไม่เติมน้ำมัน
โอ้ย น้ำมันมันแพงใครจะไปเติมฮะตอนเนี้ย
ฮะมีคนตามมาความรับผิดชอบของผมเหรอฮะน้ำมันแพงทำไมไม่บินล่ะฮะอุลตร้าแมนบินได้เลยนะหรือไม่ก็เลียนแบบกระหังอะนะ
สมควรแล้วที่เขายังอมยิ้มไปอ่ะ โอ้ยเสียใจแบบรุนแรงซะด้วย
มามานั่งรวมตัวจะขอพรแล้ว กระจกพิเศษบอกข้าเถิด ใครหล่อลัดในปัตตภี
โอ้ยมาผิดเรื่องแล้ว
อยากรู้ปลากระพงเป็นใครเป็นปลาหรือเป็นคน
ประจวดหรือเปล่า
เออ นั่นแหละ
กระจกเจ้าอ้วนมันเลอะเทอะมีแสงเท่านี้ กระจกบอกทีใครเป็นปลาจวด
เฮ้ยลูกล้อเป็นเจ้าของเองหรือไง เดี๋ยวเอาไปโยนทิ้งหลังบ้านซะดีมั้ง
เฮ้ยอย่าโยนอย่าโยนเอามาให้ผมดีกว่า
เฮ้ย อย่า นี่ของผม อาจจะมีงอนกันบ้างเล็กน้อย
เจ้าอ้วนถามดิประจวบมันเป็นใคร มันเป็นปลาหรือเป็นคน
อยากรู้เหมือนกันเร็วๆดี
เล่นอยู่ได้
นูน
กระจกบอกที ภาพมาแล้ว นั่นไงผมกับเจ้าชายกำลังเดินไปส่งข้าว แล้วประจวดนั้นเป็นใคร
แปลงร่าง
เฮ้ย นั่นมันเจ้าคิงนี่นาดูสิใครวิ่งคนแรกอยากรู้นัก
ชอบกินกุหลาบใช่
อุ้ย เออ รู้แล้วไง
นี่ครับสามันขอบใจวันหลังอย่ามาเดินเพ่นพ่านแถวนี้
เนี่ย เจ้าชายก็หลงเชื่อ
เอ้าขอโทษเลยผมก็กลัวนะ
ปลาจวดกินอมยิ้มก่อน
หน่อยแน่
ขนมชาย
มี3อันกินให้ฟันผุแล้วเว้ยทีนี้น้องๆกินเสร็จแล้วอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรนะปลากินอมยิ้มไปแล้ว
คนเจ้าคิงอ่ะมันกินไป
ไม่น่าโง่เลยเป็นข้าข้าไม่โดนหรอก เจ้าโลอย่าออกตัวแรงชีเวลาเขาด่ากลับมามันจะสะเทือนเอานะ
กระจกปุกกี้กับยมโลโดนเจ้าขิงหลอกไหม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถามหรอกนะ
เหตุการณ์แรกมันเป็นยังไงประจวดหลอกเจ้าโลกับเจ้ากี้
นี่เองจะไปไหนอ่ะ ขนมปังหมดอายุจะเอามาให้ปลา หรือเองจะกิน
ไม่กินหรอก
ไหนไหนบอกไม่โดนหลอกไง
อะไรฉันเดินไปให้อาหารปลา
เนกี้
เออใช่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 
ต่อไปคืออะไรกระจก
ปลาจวดต้องพรางตัวสีเขียวทั้งตัวนะเว้ย
โอ้โหมันแอบอย่างเนียนเลยเหรอ
พอแล้วมั้งจบแค่นี้แหละ ปุกกี้รู้ไหมว่าปลาในเนี้ยมันมี789 ตัว
เอ็งนับตอนไหน
เออก็มั่วๆไปเถอะ
เป็นไงพวกเราให้อาหารปลากัน
เออจบแล้วเปลี่ยนเลยอ้วน
ยังไม่จบไม่เชื่อ
นกมันบินหนีอะไรอ่ะ
หนีเองอะแหละพูดมาก
ป่าทำไมไม่มี790 ตัววะ
อยู่ข้างหลังไงตัวหนึ่ง
เออใช่ใช่เฮ้ย
เอ้าเจ้าโร เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
มันกระโดดขึ้นมาอีกหนึ่งตัวหรือไง
ใช่อยู่ข้างหลังฉันมาแล้วพอเถอะ
แต่กี้ไม่กลัวนะ
เหรอ
แล้วประจวดมันขออะไร
มันไม่ได้ขออะไรหรอก
ได้ค่ะว่าเองจะไปซื้อลูกอมเหรอ
ยังไม่ได้ซื้อเลย
งั้นเองไปซื้อมาไม่อย่างนั้นเพื่อนเองโดนกินแน่
ไหนมันไม่ได้ขออะไรไง
แต่พวกข้าก็สู้กับมันอย่างเต็มที่
จริงหรือเปล่าขอดูหน่อย
ก็จบแค่นั้นหนีแล้วก็ไม่ได้ซื้อให้มัน
ไปเข้าไปซื้อค่ะรอตรงนี้
มันพาพวกเองไปร้านขนมทำไมอ่ะ
เปล่าพวกข้าหิวขนมไง
ไหนขอดูหน่อย
โอ้ยรอนานแล้วไวนิดนึง
เอาไป
เฮ้ยไม่เอาให้เสื้อเขามาให้ดี
ๆเอ้า นี่ค่ะ
ขอบใจ
กลัวมันขี้หดตดหาย มีอะไรอีกไหม
ไปละ
จ้า
เหม็นที่หน้า
มีอะไรเปล่าอยากดู
แค่นี้ก็อายมากพอแล้วมันจะเกินไปแล้วนะ
ประจวดเหรอ
เองนั่นแหละถามอยู่ได้คิดว่าข้าจะอายไหม
ขำแหละสักวันเราต้องเอาคืนมัน
โมยังหนักเลยกันกี้
โมโหมันดิ เกือบโดนหน้าสวยๆของหนูนะ
เราต้องวางแผน อย่าไปกลัวจะอ้วนจะวิ่งนะ
ผมไม่วิ่งหรอกถ้าผมมีพวก
โอ้เจ้านี่นักเลงพวกเยอะ ไม่เป็นไรให้มันจบที่รุ่นพวกเรา
คำพูดคุณแฮะ
มารวมพลังจัดการคิงคา
โอ้ย
โอ้โห หน้าสบุยเลย
สนุกไหมครับ หนังสั้นภาษาตอน
กระจกส่องกรรม ก็รู้ไงว่าทำผิด ก่อนจบคลิปถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำเรื่องอะไร
คอมเมนต์บอกกันมาเยอะๆนะคะ
เอ็งรู้จักปลากระพงไหม
ชอบทอดน้ำปลา
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ